แปดริ้ว STORY สถานีเม้าท์มอย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บนถนนชีวิตนี้ที่เราเดินทุกก้าวเป็นบทเรียนไม่มีที่สิ้นสุดด้วยใจที่มุ่งมั่นและจิตที่เข้มแข็ง เราจะพร้อมทุกเดินทางเราเห็นแสงสว่างถนนการเรียนรู้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางการเรียนรู้สกรอำเภอพนมสารคาม ในวันนี้เราจะไปติดตามชีวิตของนักศึกษาคนหนึ่งที่พาลูกมาสมัครเรียน แต่ลูกไม่ยอมเรียน จึงต้องลงทะเบียนเรียนกับลูกด้วย แล้วก็ คุณแม่ท่านนี้นะครับ ร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่สกรอำเภอพนมสารคามจัด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต การศึกษาดูงานในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเมื่อคุณแม่ได้เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเอง การดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ รวมถึงคนในครอบครัว เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าทำไมการเรียนรู้จึงสำคัญ
ทุกก้าวเป็นบทเรียนไม่มีที่สิ้นสุดด้วยใจที่มุ่งมั่นและจิตที่เข้มแข็ง เราจะพร้อมทุกเดินทางเราเห็นแสงสว่าง
สวัสดีค่ะ แม่ป้อมนะคะ นางสาวมนัสนันท์วงสายัน ศึกษาอยู่ที่สกลตำบลบ้านซ่องค่ะ
จะทำให้เราก้าวไป ในชีวิตนี้เราจะเรียนรู้เสมอ เราจะก้าวไป
ค่ะ แม่ป้อมก็ เติบโตมาในครอบครัวที่อยู่กรุงเทพนะคะ แต่ก็ด้วยปัญหาที่ว่าพ่อแม่แยกทางกัน ก็เลยขาดโอกาสในเรื่องของการศึกษา ก็ได้เรียนแค่แค่มหนึ่งอะค่ะ พ่อแม่เขาแยกย้ายกันแล้วก็ต้องอยู่กับยาย ก็โตมายายเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
นี้ที่เราเดินทุกก้าวเป็นบทเรียนไม่มีที่สิ้นสุดด้วยใจ
ได้มีโอกาส ทำงานแต่ก็ไม่สามารถทำงานที่ได้เงินเดือนสูงๆ เพราะว่าเราจบเราจบด้วยจากการที่เราไม่ได้เรียนหนังสือ เราเรียนถึงแค่มหนึ่งเราก็ ไม่ได้เรียนต่อ แล้วก็ได้ไปทำงานตามโรงงานก็ได้เงินเงินไม่เยอะ ได้เงินไม่กี่บาทนะแล้วพอเรียน จบ เรียนได้แค่มหนึ่งออกมาตอนแรกก็ช่วยยายขายขายก๋วยเตี๋ยวก่อน แต่ก็ดูแล้วมันก็ยายก็อายุเยอะแล้ว ก็น่าน่าจะอยู่กับเราแบบอายุท่านเยอะแล้วเนาะ แม่ก็มีครอบครัวใหม่พ่อไม่มีครอบครัวใหม่แต่ก็พ่อก็ไปทำงานกว่าจะกลับก็ดึกดื่นแม่ป้อมก็ต้องโตมาด้วยยายยายเลี้ยงมาแล้วก็มีโอกาสได้ฝึกทำอาหารทำกับข้าว
เป็นจริง บนถนนชีวิต
แล้วแม่ป้อมก็มามีครอบครัวตอนนั้นอายุยี่สิบนะอยู่มามามีโอกาสมาอยู่กับพ่อ พ่อวัดนะพ่อวัดพ่อวัดก็มีอาชีพตอนนั้นพ่อวัดเขาเปิดอู่ทำทำรถก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่เพราะว่า ช่างเยอะแล้ว แล้วก็มีขับสองแถวพ่วงไปกับการที่เราทำทำอู่ด้วยวันหยุดพ่อวัดเขาก็จะรับจ้างทำอู่ทำเปิดซ่อมซ่อมรถซ่อมอะไรซึ่งเขาก็มีพื้นฐานในเรื่องของงานช่าง
ในชีวิตนี้เราจะเรียนรู้เสมอ
แม่ป้อมมีลูกทั้งหมดสามคนแต่ตอนนั้นอ่ะเพิ่งมีแค่สองคน
เรียนรู้ที่มีแต่ความหวังเราจะก้าวไปบนถนนแห่งการเรียนรู้ที่มี
แล้วก็มามากลับมาอยู่บ้านด้วยเศรษฐกิจ ลังเอ่อ ด้วยเราพิษของเศรษฐกิจน่ะทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพได้เราก็เลยชวนกันกลับมาอยู่บ้านที่พนมสารคามแล้วมาอยู่แรกๆเนี่ยแม่ป้อมก็ด้วยความที่เราไม่มีความรู้อ่ะแม่ป้อมก็ไปสมัครเป็นแม่ แม่บ้านอยู่ธนาคารกสิกรที่พนมสารคามเนี่ยโดยการแนะนำของพี่สาวแฟนแล้วแฟนก็มาเปิดอู่เปิดอู่ทำรถ อันนี้ที่พนมสารคามเนี่ยเปิดอู่ทำรถเยอะมาก พ่อวัดเขาก็ดูแล้วว่า โอกาสที่เราจะเจริญลูกเราก็โตขึ้นทุกวันแล้วก็ทั้งคู่ไม่ไม่มีใครที่มีความรู้เลยเพราะว่าก็จบแค่ป สี่แม่ป้อมก็ พูดง่ายๆก็คือเริ่มต้นจากป หก ใหม่
ชีวิตนี้เราจะเรียนรู้เสมอ เราจะก้าวไป บนถนน
ก็เลยใช้ชีวิตก็อยู่ด้วยกันมาแล้วด้วยการที่โลกเรามันร้อนทุกวันพ่อวัดเขาก็มีแนวคิดว่า ทำยังไงเนาะจะทำให้ครอบครัวเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะว่าดูแล้วเนี่ยถ้ายังขืนทำอู่แท้ที่พนมเนี่ยก็มีแต่คนเปิดร้านทำอู่รถทั้งนั้นเลยเพราะว่าก็เลยจับจุดจากการที่โลกเรามันร้อนขึ้นทุกวันแล้วเขาก็มีประสบการณ์ในเรื่องของจากการที่เราติดตั้งเพราะวัดเขาสามารถติดตั้งแอร์รถของเขาเองได้เริ่มจากทำของตัวเองก่อนแล้วก็เรียนลองผิดลองถูกแล้วก็เลยจับพลัดจับผลูมาฝึกงานเป็นช่างแอร์ พอทำแอร์จนทุกวันนี้พ่อวัดเขาสามารถทำได้ถึงระบบห้องเย็นหรือแม้กระทั่งแอร์ chiller แอร์แอร์โรงงานใหญ่ๆจากการที่เขาความที่เขาไม่มีความรู้แต่ด้วยประสบการณ์ที่เขามี ส่วนแม่ป้อมก็เป็นแม่บ้านอยู่ได้ระยะหนึ่งแล้วก็ออกมาช่วยงานครอบครัว ครับลูกชายก็ได้ลูกชายคนโตช่วยแล้วตอนนั้นคนเล็กน่ะยังเล็กมากแม่ป้อมก็ต้องออกไปกับพ่อวัดไปทำงานตามไซต์งานเป็นเป็นช่างแอร์ไปช่วย หยิบจับโน้นนี้นั้นทำช่วยพ่อวัดไป
เราจะก้าวไปบนถนนแห่งการเรียนรู้ที่มีความรู้เป็นพลัง
แล้วน้องเอ็มเนี่ยตอนนั้นเขายังเล็กมากเขาน่าจะเรียนอยู่ช่วงประมาณสักมหนึ่งหรือมสองเนี่ยด้วยการที่เราอะต้องไปทำงานตลอดเด็กๆก็จะอยู่กับย่าย่าก็เลี้ยงน้องเอ็มก็มีไม่มีโอกาสได้เรียนเพราะว่าจริงๆเขาได้เรียนแต่ด้วยความที่ไม่มีใคร control เขาแม่ต้องไปหากินไปทำงานช่วยพ่อเขาก็เลยไม่ยอมไปเรียนหนังสือเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนที่ แม่ป้อมทำงานอิ่มตัวอยู่สักระยะหนึ่งแล้วหันมาดูลูกฐานะการเงินทางบ้านเราก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่าลูกเราเนี่ยยังไม่จบเลยยังเรียนหนังสือไม่จบเลยเรียนอยู่แค่มหนึ่งขึ้นมสองแล้วก็ drop ไปละแม่ป้อมก็ทำยังไงดีเนาะ อยากจะให้ลูกมีความรู้เพราะว่าเรารู้ว่าในอนาคตเนี่ยต่อให้เรามีความสามารถมีประสบการณ์ขนาดไหนแต่ถ้าเราอะ ไม่มีความรู้แม่ป้อมเคยไปทำตามสายงานใหญ่ๆบางสายงานหรือหน่วยงานราชการเนี่ยเขาต้องมีใบ cer มีใบที่ประกอบการว่าคุณเนี่ยเป็นช่างแอร์ที่ถูกถูกต้องตามระบบเนี่ยมันทำให้เราขาดโอกาสในเรื่องของการศึกษาแม่ป้อมก็เลยด้วยจุดจุดเหตุผลเนี่ยแม่ป้อมก็เลย ดึงเอาลูกชายอ่ะซึ่งตอนนั้นได้รับได้ดูจากเขารู้สึกเขาจะโพสต์ทาง เฟซบุ๊ก ว่ามีรับสมัครสสกลตอนนั้นยังเป็นกศนอยู่ก็เลย ทำไงก็ได้ให้ลูกชายเนี่ย ได้เรียนหนังสือแล้วเพื่อที่จะเอาวุธเนี่ยไปเรียนต่อในเรื่องของเขาอาจจะเรียนวิชาช่างหรือจะสืบต่อในเรื่องของงานแอร์พ่อก็เรื่องของเขา วันที่มาสมัครเนี่ย ลูกชายก็มาแบบไม่ค่อยเต็มใจตัวแม่ป้อมเองก็ทำไงดีว่าก็ มาครูฝน ขอเอ่ยชื่อครูฝนนะคะครูชนาทิพย์สืบสรรนะคะเป็นผู้เปิดโอกาสให้แม่ป้อมได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนครูฝนก็บอกว่าคุณแม่คุณแม่มาเรียนหนังสือได้นะคะต่อให้เดี๋ยวนี้ เขาไม่จำกัดอายุถึงแม้คุณแม่จะมีอายุเยอะก็สามารถเรียนได้แม่ก็เลยได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนเรียนพร้อมกับลูกชายลูกชายเรียนม.ต้นคุณแม่ก็เรียนม.ต้น
ที่มีความรู้เป็นพลังและสุดท้ายจะทำให้ฝันเราเป็นจริง
จากจุดนี้แหละค่ะทำให้คุณแม่ชื่นชอบในเรื่องของการเรียนทั้งๆที่ไม่เคยเรียนกศน.เปิดโอกาสให้เราได้ไปเก็บคะแนนกปช.ได้ไปทัศนศึกษาได้ไปเรียนรู้ได้ได้พบปะผู้คนได้มีการฝึกในเรื่องของเกษตรพอเพียง พอเพียงไปเรียนรู้ในเรื่องของทฤษฎีของในหลวงเรียนรู้ในเรื่องของเราจะใช้ชีวิตกับโลกดิจิตอลได้ยังไงซึ่งแม่ป้อมเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนที่เราทำให้เราได้ศึกษาเล่าเรียน เอ็ม เอ็ม จากที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็มีโอกาสได้กลับเข้ามาศึกษาเล่าเรียน บางครั้งเขาก็ต้องไปช่วยพ่อทำงานครูฝนก็ให้โอกาส มีเวลาก็มาเก็บคะแนนกปชจนตอนนี้เอ็มอ่ะจบม.ต้นและแม่ป้อมก็จบม.ต้นกำลังที่จะขึ้นต่อม.ปลายที่บ้านน่ะ พอเราได้เรียนวิชา เกษตรพอเพียงแม่ป้อมก็เอาพื้นฐานตรงนี้ไปปลูกผักโดยการที่บ้านเราเนี่ยเป็นช่างแอร์เราไม่ค่อยมีพื้นที่เยอะแม่ป้อมก็ใช้ตู้เย็นอ่ะจับตู้เย็นหงายขึ้นมาใส่ดินใส่ปุ๋ยมีผักสวนครัวกินแต่เมื่อก่อนเนี่ยต้องซื้อทุกสิ่งทุกอย่างต้องซื้อหมด ที่แม่ป้อมมีแนวคิดว่าหลังจากที่แม่ป้อมจบแล้วก็จะต่อต่อตอนนี้กำลังต่อมปลายเอ็มก็จะให้ต่อมปลาย มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่ป้อมได้มีโอกาสไปเก็บคะแนนกปชแล้วก็ไป เขามีติววิชา เกี่ยวกับเอ็นเน็ตนะคะให้ที่โรงเรียนเพาะช่างเนี่ยเป็นเป็นจุดที่ทำให้แม่ป้อมยิ่งสนใจเข้าไปใหญ่เพราะเอ็มเนี่ยเขามีพื้นฐานในเรื่องของงานแอร์อยู่แล้วแต่ถ้าเขาจบม หกปุ๊บเนี่ยเขาสามารถเอาใบประกอบการที่โรงเรียนเขาจะออกให้ก็คือ มันจะมีวิชาไม่ว่าจะเป็นทำอาหาร หรือว่างานช่างงาน งานแอร์เนี่ยเอ็มมีพื้นฐานแอร์ถ้าเอ็มอ่ะสามารถมีใบ cert ใบเนี่ยจากการที่จบศึกษาการศึกษาแล้วเอาใบเนี่ยไปยื่นในสถานที่ราชการเวลาเขาไปประมูลงานเนี่ยเอ็มจะมีโอกาสมากกว่าพ่อกับแม่
ความรู้เป็นพลังและสุดท้ายจะทำให้ฝันเราเป็นจริง
นี่ค่ะเป็นจุดเปลี่ยนที่แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆไม่ว่าจะเป็นน้องเป็นผู้ใหญ่ตอนนี้แม่ป้อมอายุห้าสิบสองแล้วก็ยังมีโอกาสได้มาศึกษาเชิญชวนพี่ๆน้องๆแล้วก็พี่ป้าน้าอาได้มาเรียนอย่าคิดว่าการศึกษาไม่สำคัญนะคะ ทุกวันนี้โลกดิจิตอลเนี่ยเราไม่เคยเรียนรู้เราไม่ทันเด็กเราไม่สามารถรู้ว่ากลโกงในอนาคตมันจะเจออะไรบ้างแม่ป้อมได้ไปรู้จากการเรียนดิจิตอล สาสามารถรู้เลยว่าวิธีการการคนโกงเนี่ยมันจะมาเอาเปรียบเรายังไงหรือว่าแม้แต่ว่าเราอ่ะ จะปลูกพืชผักสวนครัวเราจะเราจะมีพืชผักสวนครัวกินได้ไงก็จากการที่เราไปเรียนกศนนี่แหละไม่งั้นก็ไม่รู้เลยเขาเปิดโอกาสให้เราขนาดนี้มานะคะมากันให้เยอะๆมาช่วยกันมาทำให้ตัวเองพัฒนาตัวเองให้มีการศึกษาที่เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ถนนการเรียนรู้เราเดินด้วยกันผ่านเรื่องราวหลายเท่าไรเราจะทนไว้กับทุกความพยายามจะทำให้เราก้าวไป ในชีวิตนี้เราจะเรียนรู้เสมอ เราจะก้าวไป บนถนนแห่งการ